เอาเอา
เออสบายดีสบายดีพี่น้องพบๆกันอีกแล้วเนาะอยู่ไห่อยู่นาคือเก่าเนาะ
ไม่ตายลูก
ขึ้นมาแตะขวัดมันบัด
ไม่จะเช่า
พบๆกันคือเก่ามื้อนี้เออขึ้นมาแต่ของบัดมาเห็นอัน
เล่ยัง
รถจกมานาเฮาเนาะ มาถ่าย
มามาเจอ
เอาเพิ่น ไม่ใหญ่เพิ่นสิจ้างจกหนองเนาะ
แค่คนนะ
กำลังมา
เจ็ดแง่คิดงานดิยัง แล้วเจ้าคิดคนเดียวก็พอแล้ว
คุณแม่ยืนอยู่หัน
เจ้าคิดมันแกล้งไปอีกแหละ
ตายแล้วรถจกสิตีลังกาขามหัวมันบลมบาดนี่ <laughs>
เอาเจ็ดอะไรแม่
เออ เหตุหัวคอยนะคือว่าของหลินนี่แหละ คือว่าคอยคล้อยไปผัดออกบ่แล้วว่าคอยไขว้ว่าจะสิตาย ม่างหัวพี่น้องมันบลม สู้ใช่ ปิดแล้วได้หัวนะฮะน่ะหลดดุดดุดอันนะอีป้าน่ะถุยไปเบิดแหละหัวน่ะบ่ได้แปลงเลย ถุยอุ้มน้ำคลองให้อีป้าได้กระเพบ่บ่เห็นบ่ บ่แม่นลาวนะคนละเจ้า แม่จะไปจกน้องกันอยู่ลุ่มนะบ่
เห็นมันเจ็บ
ลงมาหอดพายเลยเนาะพี่น้อง อีแม่เพิ่นสิเสริมขั้นน้องเนาะแม่ขั้นน้องยายหนิงดอกตอนนี้เนาะบ่มีเงิน <laughs> เพิ่นสิอันเสริมขั้นน้องเพิ่นให้อันสูงขึ้นเนาะในน้ำมันขึ้นมาหอดแถวนี้
น้องว่าตัวเนี่ย้
โอ ยพี่น้องเบิ่งในคนน้ำม่วนน้ำรถจกเบิ่งในเบิ่งในเบิ่งใน ให้คอยคุดนี่บ่แม่นหามือจักออกหรือบ่กอนี่นะ แต่เสาะหน่อไม้ซื่อๆก็ยังอึกกระถึกอยู่เนาะเว้ย
เพื่อที่สอบได้
เพิ่นสิเสริมขั้นขึ้น อีแม่คือบ่เอาถ่วมโตโลดเนาะคันน่ะเนาะ
เอ้าเชิญพี่ได้ เชิญได้
โอ้ยคันไปเอามึงเนี่ยมันก็บ่สูงไปได้ดอกกูเอากูซักสิไข่แน่อยู่
โอ้ย
<laughs>
เชิญไม่ใหญ่ออกแล้วก็สู้
น้องสาวก็เด้อนี่เด้อมีผัวแล้วหักติดต่อมาได้เด้อพี่น้องผู้ใดมักก็ได้
โสด
<laughs> มีผัวมีผัวแล้วร่างกายแต่ใจเรายังโสดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
<laughs> ข่วงเนาะ
แม่เจ้าขยายไม่เจือนะ
อุ้ย สาวเพลงบริการร้านเนี่ยขี้มูกเราเขียวเหลือเกิน
ไม่อยากไปเป็น
ญาติเนี่ยบ่อยากเป็นผู้บริการ
<laughs> นี่พี่น้องเพิ่นสิขวัดไอ้ขามไปอันพังนั่นเนาะ เสริมคันขึ้น มันเฮ้ยขั้นน้องนะยังแห้งครึ่งๆอยู่เนาะ แห้ง
แม่
เธอลูก
ยาเราจบกันนะ เออ
อืม
ขันใหญ่เองไหน
ตอนนี้กระทมได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ได้ครึ่งคันแล้วเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ <laughs> รถดุดพ่อใหญ่วัดเนาะพ่อใหญ่วัดเราเป็นนายเอ้ยรถยกพ่อใหญ่วัดเราเป็นนายหนา ฮะ มาเบิ่งนี่แหละ
เหมือนแล้วมาทางนี้มัน
เราสิจัดการเฮาแล้ว ว้ายพี่น้องขอญาตเด้ <laughs> ย้ำออกดิแม่
น่าจะ
แม่ต้องให้เราทมขึ้นอีกเด้อนี่เราขวคันนองแม่ เราทมขึ้นอีก เราอันนี้เราทมให้ทางลุ่มก็ทมให้ มาเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง ขืดญาติและย่านมือมันหล่นมาใส่หัว <laughs> แต่ยังน้อยหันย่านย่านได้ย่านหลุดจกนี่นะ มันจะคือแบบสิ่งมีชีวิตเด็กๆพี่น้องญาติมันมาเหยียบมาโคมเอาเด้ เด้นี่ผู้พารถจกมานี่พ่อใหญ่วัดเด้อ
หัวหน้างาน
เออหัวหน้างาน ไอ้สิห้องยังลูก
ยาก
แม่คือให้เขาจกทั้งลุ่มแม่
มีดินนะมาสามเมตรมันสามเมตรอยู่บ่พ่อใหญ่ แต่มันห่างกับเดี๋ยวนี้นะสามเมตรมันก็อยู่ใกล้แต่ถ้ายับไปเอาบางนั่นยับลงไปเป็นแม่ย่านมันเกิด ภาคกลางกับใส่มันหนาค่ะแม่
มักอ้ายเจ๊มักเบิ่งได้ได้ช่องโหลดเนี่ย เห็นตัวจริงแล้วเป็นอะไรอ้าย ม่วนบ่ มันเป็นดินบ่อแจบเนาะ ดินอันนี้นะ
บ๊ายบาย
ผู้ขับรถจกนะยังน้อยอยู่บ่แม่
ไม่จะไหน เอาคือเราจริงๆอันนี้ก็ยังแต่เช้าเช้าเท่าไหร่เช้าหกเช้าเจ็ดเช้าแปดปีเนี่ย
นี่นะจักปีก็
เอาไป
แม่นะคะ อันนี้ได้ล่ะ
ฮะ
บ่แม่นสิบแปดบ่จักพุ่นน่ะฮะ
ตัวนี้ได้
เออ
<laughs> คนทำให้ไล่ผมบ่
ห้าแปดแปดห้า
ผมน้องพี่น้องเอาน้ำพอได้จูบคนใส่หน้าเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องจกยามาฟังนี่แล้วเนาะ จกแล้วพอกระสิขึ้นไปไต่กระดึบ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  จกมา
มินเด้อ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องค่ำแล้ว ตอนนี้ก็สิเมื่อก่อนเนาะก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย